อันนี้เป็นมือกลองของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
เอาไอ้ายคือบ่เห็นบ่เห็นไอ้ายเลย
บ่เห็นเลยบ่
บ่เห็นเลยอีหลี
มืดแห้ง มืดแห้ง
บ่เห็นอีหลีอ่ะจริงๆ
ยิน
สวัสดีค่ะ
ปาดเอาขึ้นสายอันฝาลังเถอะมื้อนี่
ไปฟอ
หันหน้ามาดูเบิ่งตาเนี่ยปาด
พี่ซังแต่งหน้าเสริมสวยเอ้ยเสริมสวย
โอ้มีช่างแต่งหน้าส่วนตัว
สุดรอสุดรอ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ช่วงตัวเล็ก ชาแนล นะคะวันนี้กะมาในลุคแบบสวยๆ ใสๆนะคะตาต้าเป็นคนแต่งหน้าให้นะคะเมื่อนี้ก็เป็นวันไลฟ์สดอีกหนึ่งวันของเรานะคะ คือเป็นไลฟ์สดกลุ่มใหญ่เลยก็ว่าได้นะ <laughs> เป็นไลฟ์สดกลุ่มใหญ่เลยก็ว่าได้นะคะ เบิงข้างหลังอลังการงานสร้างมากๆนะ ทุกคนอาจจะเจอนะคะ อาจจะเจอไปแล้วหรือว่าอาจจะเห็นแล้วว่าแต่ละแต่ละช่องมีอะไรบ้างอย่างนี้นะอาจจะมีก็คือมีคนลงไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะอันนี้ก็ตัวเล็กก็มาถ่ายเบื้องหลังให้ดูนะคะ ว่าก่อนไลฟ์สดคือเราทำอะไรกันบ้างเตรียมตัวยังไงนะคะ แล้วก็มีใครบ้างแดนเซอร์มีใครบ้างแดนเซอร์ซ่ามีผู้ใดแน่แดนเซอร์ยิ่งมีผู้ใดแน่หรือผู้ใดยังอยู่แน่หรือผู้ใดว่าให้อยู่แน่สินะ นักร้องนักร้องมีใครบ้างนะคะ ทีมงานเรานะคะ วันนี้ก็เยอะพอสมควรนะคะทุกคนค่ะอาจารย์นงติฝึกะมากครบทีมเลยนะคะ แล้วก็ แดนเซอร์ตัวนี้กะกำลังพากันแต่งตัวเตรียมตัวนะคะ คือใส่โก้ใส่หัวอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเตรียมโชว์วงนะคะ เพราะว่าไลฟ์สดเราได้หนึ่งทุ่มตรงนะคะก็เลยว่าก็เลยจะพาทุกคนไปทัวร์ก่อนนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นจังใดนะคะนี่นะคะบรรยากาศข้างหลังตัวเล็กเลยนะคะ นี่ เป็น feel แบบว่าคอนเสิร์ตเด้ เป็น feel แบบคอนเสิร์ตมันแบบหมอลำซิ่งเด้เป็นแบบคอนเสิร์ตนะคะ ขอบคุณไฟสปอตไลท์นะคะ สวยๆเลยเบิ้งว่าจะเปิดไฟดิหนาเปลี่ยนเลยพี่น้องค่ะบรรยากาศสถานที่ของเรานะคะ ก็อยู่ที่หน้าออฟฟิศนะก็คือหน้าออฟฟิศบอร์ดนะคะนี่นะคะ ก็เป็นตรงนี้ก็เป็นตรงข้างออฟฟิศนะคะ บอร์ดเพิ่นอาจจะบอร์ดเพิ่นอาจจะถ่ายคลิปลงไปแล้วนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตัวเล็กพาไปทัวร์นะคะ ว่าตอนนี้นะคะ มีใครมาแล้วบ้างนะคะนักดนตรีมีใครแล้วนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยจ้านะคะเราจะพามาทัวร์นะคะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นมือคีย์บอร์ดสายส้มนะคะ
สวัสดีครับ
เอาคือรอเถอะมือนี่
เอาให้มีมือรอแน่เนาะ
โอ้ยฉันตัว
เลข
ฉันแค่ตัวเธอซื่อๆ
เว้าความจริงก็ว่าซะหนู
ตื่นเต้นบอลหรือจังไหนหรือที่เฉย
บ่ตื่นบ่บ่ตื่นเต้นเพราะว่า
เล่นทุกมือ
ทุกมื้อเล่นผู้เดียวก็เล่น
โอ้ยบอเห็นกันให้หนากันคู่มืออยู่ไม่อยากสัมผัสอะไรดอก
ไปเถอะ
อันนี้เป็นมือกลองของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
เอาไอ้ายคือบ่เห็นบ่เห็นไอ้ายเลย
บ่เห็นเลยบ่มืดแห้ง
บ่เห็นเลยอีหลี
มืดแห้ง
บ่เห็นอีหลีอ่ะจริงๆ อันนี้ล้อเล่นล้อเล่น เอา บอกว่าเห็นอีหลีจริงๆอาจารย์อมยาขาวกว่าเอาหมอ หนูไม่ได้อะ
ปกตินี่เราเขาก็ข่อยได้นี่
หนู
อีหลีมันเลย
หนูไม่ได้บอลเลนเอาหนูไปจริงๆ
อย่างนี้ อย่างนี้นาริตามาร์กต้องเข้าแล้วครับ
เอาเอามันบางแต่ตนา
คือเจ้าสิมาเบิดตัวกับเบิดสามฟุกกูแล้ว
มาเมื่อตัว
อันนี้ก็ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สบายดีครับ
สบายดีอันนี้คุณพ่อมีหน้าที่ทำอะไรคะโอ้อาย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 
เอิ้นพ่อก็ได้ครับพ่อเครียดครับมีลูกหนึงแล้วครับผม
อ๋ออายอายเดี๋ยวกว่าอายเดี๋ยวกว่า
เราไม่ครอบไม่ครัวแล้วครับ เออนะ
เอา เอา
เอาจังสันบ่ลูก
นี่นะคะเอาสวัสดีค่ะเอาวันนี้ไม่เคยเห็นหน้าเจ้าเทีย
มาใหม่ครับผม
อืมมาไหมลูกลูกไส้ลูกไส้อันลูกไส้ไปค่ะนี่
ครับ ลูกไส้อาจารย์แน็กครับ อาจารย์แน็ก ลูกไส้คุณพ่อตอดครับผม
โอ้
คุณพี่คุณพี่
เออเอ้ยแม่นกันว่า
น้องไส้คุณพี่ตอดครับผม
เออกับว่าไปยังกับว่าอยู่ ออกโซเชียลได้ดิออกโซเชียล
น้องไส้ครับน้องไส้คุณพี่ตอดครับ
โอเคค่ะนี่เด สวัสดีค่ะไอ้
ครับ
แล้วไปเอิญพอได้เหเอิญไอ้
โอ้ยก็เบิ่งคนเนี่ยเนาะ
เอ้ยรอเป็นปะ
งานยังสิมาเอิ้นพ่ออยู่
จริงจริงโหลด โอเคค่ะนี่เป็นทีมงานนักดนตรีของเรานะคะนี่ อันนี้ก็จะมาทีมไลฟ์สดนะคะ ทีมไลฟ์สดก็จะเป็น เอาจานคืออ้วนแท้ คืออ้วนแท้
เมื่อย
สู่เขา บ้านเฮามาแรง
จะเที่ยง เท่าไป
กี่เขาเราบอกเป็นลมเด้ บ่มีผู้ใดเอาเท่าไหร่เด้ ต้องยกรถเข็นมาเท่านั้น
อ๋อ
หน้าตาแบบ หนึ่งนะคะเราจะมาดูทีมแดนเซอร์ของเรานะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เอามาให้เบิงนะคะ
นี่ก็ได้มากนะครับ
ไอ้
ไม่ได้โป๊
โบ
ไม่ได้โป๊ใส่ชุดหมดแล้ว
น้องยีนโปมากเลย
ไม่ได้โป๊นะใส่ชุดหมดแล้ว
อันนี้คือทีมแดนเซอร์ของเรานะคะเดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็เราก็ตองนะคะตุยหนุ่ย ชาแนล นะคะทุกคนค่ะ โอ้ยว่าจะเห็นคลิปอัน
ฉันไม่เป็นแดนเซอร์
ไปอย่างอะ
ฉันเป็นคอนวอย
โอ้ยเขาถอยยังแต่งตัวอย่างหนู
เอาแต่งตัวซื่อ
สวัสดีตุ้ยนุ้ย ชาแนล นะคะรู้สึกจังไดเมื่อนี่
สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นไงมื้อนี้
เออเขารอแท้ นี่บอนี่บอนี่บออันเสื้อไผ่นะหรือว่าฮันฮอต
มื้อนี้สิได้แต่งสองชุด
โอ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นชุดธรรมดา
้ อันนี้เป็นชุดอันยกแรกดูสิบออุ้ยคือถอดคือถอดโจได้เนาะ
เป็น
ตื่นเต้นว่าดัน
ตื่นเต้น อาจสิอาจสิลองมาถือขี้เด้อ
เอ้ยดูเพื่อความสนุกสนานเอ
เพื่อความบันเทิงเพื่อความบันเทิง
อเพื่อความบันเทิงเพื่อความมวลฉันรอที่เห็นคอนเทนต์ดูเดี๋ยว
คอนเทนต์อะไร
บบอก
เอา
นี่ละถ้าเจอกันอะไรโซโลด โอ้ย
คอนเทนต์นี่อย่างเนาะ
บบอกอันนี้ขอตุยนุยไปเตรียมตัวนะคะทุกคนค่ะ
อ๋อ
ทุกคนค่ะตอนนี้คืออันแมงเมาเป็นยังไงเอ้ย
แม่งเมาจอหู
ตอนนี้คือเรานั่งในดงแมงเมานะคะทุกคนค่ะเบิง
แม่บอกขนาดปิดไฟเลยพี่น้อง
อีเลียเป็นไฟแต่ว่ามันมีไฟอะไรไงเบิง
ต่ำจมูก
แมงเมาแบบไร
แม่งเมาหลายแห้งบ่แม่นฝนสิตกบ่อย่าตกด้วยให้ไรสุด
บอแมนมันมาจะในบาทเขาจะว่าเพราะว่าในบาทไฟไฟดับ
บ่ให้แหละ แม่นไม่บาดไฟ
บาทแมงเมาแบบไรเลย เบิงพี่น้องค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้หลังจากที่ตัวเล็กถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแล้วนะคะ อ้าว
นี่หน้ามืดวะครับ
เออมืดอีหลีกองฉันแบบมืดเลย นะคะ หลังจากที่ไลฟ์สดแล้วเมื่อคืนนะคะ ตื่นมาแล้วก็นอนเบิดมือนะคะ แล้วก็ เตรียมโตเดินทางนะคะ มาทางงานกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ แต่บ่บอกว่าอยู่ไสนะคะเพราะว่าเอ่อมันเป็นพื้นที่ที่เฮาบอกไผบ่ได้นะคะแล้วก็สังเกตการแต่งตัวของแต่ละคนเลยนะคะคือปิดแมสอย่างดีใส่แมสอย่างดี มีฮอตพี่พี่น้องค่ะพี่ หลังจากที่ไลฟ์สดเรียบร้อยเอาตัวหน่อยมีมีโชว์พิเศษพร้อมบ่ได้ยินข่าวว่า
มืด
ร้องเพลงหวานกันว่าสั่นก็คู่จิ้นคู่กิน
มืดใด มืดใดมืดใดก่อน
มือไลฟ์สดไงคู่กินคู่กิน
อ๋อ แม่นแล้ว
แม่นแล้วนะคะ แต่ว่าไลฟ์สดกลุ่มปิดรอบที่สิบสองกะต้องรุ่นว่าสิมีเซอร์ไพรส์อีหยังแน่นะคะ อันนี้ก็เลยก็จะมาอ้าถ่ายเอ่อเบื้องหลังนะคะว่า หลังจากที่ไลฟ์สด มันก็เกิดปัญหาว่าไฟดับนะคะ คือคือไฟตกก็คือไฟไฟบ่พอนะคะแล้วก็มีหลายอย่างนะคะแล้วเทิงแมงเมาพอพี่น้องค่ะ แมงเมาหลายแห้ง ก็จะปิดคลิปเลยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ตัวเล็ก ชาแนล นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามทุกคนในวงเลยนะคะ แล้วก็ ไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่ สิบสอง มิถุนายน หกสี่ นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมซื้อตั๋วให้พี่น้องซื้อก่อนมือนะคะ เพราะว่าพี่น้องจะได้เข้ากลุ่มแล้วก็จะได้แบบว่าบ่ต้องเลงนะคะ คือรอเข้ากลุ่มรอดูได้เลยนะคะ ตัวเล็กแนะนำเลยให้ซื้อก่อน มือไลฟ์สดอีหลีนะคะ จะได้เบิงความของเสื้อไผ่แล้วก็จะได้เบิงอย่างเต็มรูปแบบนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย